ผมแกงส้มรับบทเป็น สารวัตรนักเรียนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสุสาค่ะ รับบทเป็นหูหมี หรือหูเป็ดก็ได้ค่ะกับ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 สวยเบาๆ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรับบทเป็นแกงอ่อมนะคะ เป็นสารวัตรนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ชื่อเขียเคียนะคะ รับบทเป็นเด็กดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสีหวดค่ะ รับบทเป็นเด็กดีค่ะ สวัสดีครับ ผมจิโปเป็นมือขวาของกระโปงครับ
สวัสดีครับ ผมกระโปะเป็นหัวหน้าแก๊งอันธพาลครับ
สวัสดีครับ ผมจีซอนเป็นมือซ้ายของ กระโปงครับ
สวัสดีครับ ผมจินุนเป็นเล็บขบของกระโปะครับ